ละไปหำของข้าวก่อนสมุนไพร
บีขาหางเสียงเด้อ
อิหยังน้อบัดนี้
บ่
มาเด้อยาสิลงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
น้อ
คือคุณท่าน
เฝ้าจองเฝ้าเจ้าเด้อ
สีงามวันแทนก่อนไว้
มาแล้วบอกตาย
เท่านั้น
โอ้ยเมีย
ปืนขึ้นเวที ลำก่อนนี่แหละ
เอา ทางสันอาจารย์
อันนี้นะทางสั่น
เอาทางสันติเอาไม่สนะเอาต่ออีกสนะ
นี่ทางยาว ทางสั่นไม่ต้องบอก
เออเอาไม่สนะเออ
โอ้ได้ได้กินแล้วได้ค่ะ
ลงลงลง
แค่แค่เอิญผู้เอิญพวกบ่นั่น
<laughs> มัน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  <laughs> คือสินแล้วพี่น้อง
อยากตายว่าเอาเอาคือว่าอะไรจี
โอ้
ได้อยู่หรอกโอ้ติดหมอแค้น
เอา
โอ
อันนี้บ่สูง้ไม่เป็นหมอแค่ละเนื้อ
ยเนาะ
เอาเข้าไปกันหนัก
เดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวมันก็สุกบ่งไว้
เอาไหม
เอาบ่แม่น
ลงไหมลงไหม ลง
ขอข่าวน้ำเด้อหมอลำ
เอาเด้อหนึ่ง
ฟันฟันแล้ว
ละแม่นว่าเด้อชายฟังเด้อเกี่ยวลำเกี่ยวเกี่ยวไม่พ่อปะไทยนอนอกบ่บ่ฟ้อนผู้ใดเกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม่ละมุนผิวสักกะสิวเมื่อเห็นสักกะเส้นลงหน่อยเป็นสวิงลอยลงลงเลงลงเลงเป็นเด้อพี่เป็นสะเพงทั้งสะเดเด้อว่ากันหวยตัวชมตัวก็ไออูนอนเปนอนเสมาตำโมแม่นแท้ หัวบานบาน บานบานลมมาพัด ไหว งานหลายเด้พอประเทศไทย ลงมาอานิจาเพิ่นงามอารามสีสวยโกป่าที่โทโทป่าบ่บ่แสงดาราบ่ป่าสองอายวาสนาสูงโอ้ยก็ยิ้มหน่อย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 
พอได้ม่วน
ยิ้มหยอกสู้คนตา
เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ยิ้มนิดเกิดบ่เรือทู
กูรู้แล้วหนอกแม่มึงเด้อ
ไม่มีลำบุญตาบ่มาเสน่ห์หอมดอกทะเลเตสน่ห์
ป้อนแล้วก็ได้เปลี่ยนผ้าสามตัว
หอมดอกทะเลเต สน่ห์ลม ชอบชายยิ้มขวัญจิตพระพีพระผู้ดีปวดแท้แล้วมันสะอ่อนหอมดอกซ้อนมาลิวันตัวฉันจิตสันรำพึง
เออเนาะ
รูปร่างมาดแมนตาตึงทำให้ฉันคำนึงถึงผู้ชาย ใบหน้าของคุณสะสวยผมเป็นมวยอยากโศกหล่อดี พ่อคอยดอกจำปี พ่อคอยดอกจำปีก็หอมสะดีดอก คุณนางน้อยบ่หวังคอยเดินนำต้องการในเรื่องเพียงได้สบตาพ่อดอกฟ้าให้จะเด็ดมาดม ตัวฉันไม้มันจะได้ชม ตัวฉันไม้มันจะได้ชมอยากจะเด็ดมาดมก็เอื้อมโอ้หล่อแท้หล่อจริงไงหนอ
หมอลำก็เป็นโรค
คิ้วปลูกไม้กับกลมเดือนคิ้วปลูกไม้กับกลมเดือนหาใส่ก็เหมือนตัวเจ้า โอ้ดอนพี่น้องเคยหาบ่หาใส่กับบ่พ่อคือไอ้ผู้ดี ผู้ดีละคือไอ้ผู้ดีสีงามวันแทนก่อนไว้ก่อนเท่านั้น
เป็นสอง
นะ อ้าวเต้ยบักที่นี่
ปัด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 หางเคียงแหม
มันสิตายจริง
ว่าปั่นซุกใส่กันมากเลยเลย
เอาเจ้าแล้วเจ้าแล้ว
เอาลำยาวได้ป่ะนี่
บางคู่ไป
ป้า
เอาไหมเอาไหม
อ๋อมา
เอ้ยมองแม่มอง
ที่เคยพามาดีกะโหลกเนี่ยเนี่ย
แสงทองสาดส่องอำไพทั่วฟ้าเมืองไทยปลาบปลื้มยินดี
ที่ทามาดีกะโหลกเนี่ย
สรรเสริญพระบารม
ก็หาเกียงก็เป็นโรคี
สรรเสริญพระบารมีน้อมสดุดีถวายพระพร มวลหมู่พระสกนิกรน้อมถวายพระพรแด่องค์ราชันขอพระองค์ทรงเถิดพระวันเป็นจอมราชันของไทยทั้งพ้อง
ค่ะหลวงพ่อ นิมนต์ค่ะนิมนต์ นิมนต์ใส่ซองให้ลูกหลานค่ะ
ร่มเย็นเป็นสุขเรืองรอง
เดี๋ยวสิเก็บไปดอกนะคะ
ร่มเย็นเป็นสุขเรืองรองทั่วแผ่นดินทองแผ่นดินไทย
อย่าเศร้าดิล่ะ
อภิรักษ์จิตตาสมัยชนชาวไทยกราบไหว้วันทา
แม่มัก แม่พ่อจ้างหนังหน้าห่านคือนั่นมากแก
อัญเชิญทวยเทพเทวา
เต้นโดนเหรอตาย
อัญเชิญทวยเทพเทวาทั่วแดนฟ้าถวายพระพรประนมกรถวายน้อมจอมราชันไว้เหนือกระหม่อมกราบวันท่าสดุดีนอบน้อม
แม่เจ้าภาพตายแล้ว เออเออเออ
นอบน้อมไอ้นอบน้อมนอบน้อมกราบไหว้ให้ทรงพระพรพระสกนิกรชาวไทยทั่วลาถวายวันทาด้วยใจน้อมถวายวันทาด้วยใจน้อ
เอาท่าดึงดาวจะบากัน
ม
เตะเตะ
โอ้น่ะ
สาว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 
เอา เขามองเตะแล้วเนี่ยวันนี้
มองเงา
สาวในอีหางนี่
นั่น
เรื่องท่าดึงดาวเนี่ย
นั่น โอ้ยครับโอ้ยเนาะ
โอ้ยเมีย ฮะ
สมควรแล้วนะถึงเวลาต้องจากจรสมควรแล้วนะถึงเวลาต้องจากจรเปรียบปักษาลาก่อนฟัง
สาวว่า ลำลา ลำลา
วอนไหลลาลัง ดังๆช่วยเพิ่มพลังแรงใจ พาวาสนามีลูกหลานนี้จะหวนคืนมา
ห่างกันเท่าได้สองถุงแล้ว
บุญภาวาสนามีลูกหลานนี้
โอ้ยเนาะกองกระเดย
หมอลำก็ลงก่อน
บ้านดูอำเภอบ้านดุงคุณป้าคุณลุงแวะเยี่ยมด้วยนะ
ไปอยู่ยังไกลดอกละ
ร้านปู่สื่อโทนาคาร้านปู่สื่อโทนาคา
ไปจะว่าน้ำจ้างนั่นเลย พอแห้งๆเนี่ย
จะโลที่ก่อปรากฏยังอีกนานนาน
อีหยังเขาปากแดงๆหน้าขาวๆ อันนี้ผมคือไม้ทับทิม
ลาลาที
อุ้ยหนู หนูกัน
ลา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 ทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ้าเสียงจากสาวน้อยขอลาเสียงจากสาวน้อยขอลาโชคดีเถิดนะเชิญชมปีใหม่ท่านมาสนใจละพวกเราขอบคุณ
หางเครื่องมาแต่เมือง
พัดไปละพันไกลกันแล้วพัดไปละพันไกลกันแล้วเรือแจวมาไกลก็ฟังบอกสมังมันบ่ไกลกันฟังบ่ไหล
ตั้งใจบอกกันเลย ว่าตายกับคุณเลยสาวสาวสาวก็รอดนะวะสาว
ที่หอฟังเดลานานา
พ่อจะพาเอาเตียงมาแจก
ไปแล้วฉันขอลาไปแล้ว
พ่อจะพาเอาเตียงมาแจกแล้วกัน
โอ้
จ้างบ่
ว้าวไปแล้วไปแล้ว
ไปแต่จ้างบ่จะได้เลย
หางเคียงกับ
ขอบคุณค่ะ
ไปทดสอบแล้วเขาอ่ะ
แต่ละ
แล้วอยู่เมงไหนสัมผัส
เขาสองสอบเลยเว้ยป้าด
ขอบคุณความเหมือนความซื่นจาก
ผู้ลำ
เอาละลูก
พี่ตันอรรถพลนะคะ
เอาละลูก
เอ้า
ฟังฟังผู้ลำน่ะลำก่อนแต่ว่าหางเคียงนี่ฟ้อนลำจีฟ้า
องค์ลงแล้ว
สาว
เรื่องยา
เป็นลมแล้ว
มาเป็น
เอาเขาจะพาไปแจก
ลำลำมีฟ้า
เจ้าภาพแจกที่เป็นคนเพื่อ
เอาผู้หนึ่งว่าก็ได้หน้าที่เดียว
เอาแต่ได้ที่เดียวหัวแต่ได้ที่เดียวโอ้ยหัวตาตื่นติบ่า
อีก
อิ๊ว
มาลำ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 อยากได้คลิปมาล
ต้องไปตักเข่าแล้ว มามาจะได้
อยากคลิปมาลำ
มาที่นี่
ฉันอยากได้คลิปมาลำเร็ว
ไปสีม่วง
ไม่กวดแม่แล้ว
หางเคียงนี่ต้องเอาไปสีม่วง
ฮะ
ยางตายออก
มาลำมาลำใส่ลูกต้องใส่ลูกต้องใส่ลูกต้อง
วัดนี่แหละวัด
เอาดันให้มันหอดแปดเก่านาที
เดี๋ยวเรียกค่ะแม่
วันนี้มารับผู้ชายบ่
เอาลงคลิป
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นอาทิตย์
ลงคลิปด่วน
โอ้ยค่ะเราขออนุญาตแต่งตัวได้ค่ะเป็นคน
ตั้งกันนั่งขากล้องไว้ตั้งอยู่
นี่ค่ะ
เปิดกล้องหน้าว่ารถได้
ต้มน้องที่ไอ้ล่ำ
แปดก็ที่ตูแปด
มีเขามีเขา
อันนี้หมอลำผู้ชายเลยครับบัดนี้ เมื่อกี้หมอลำผู้หญิงอันนี้หมอลำผู้ชาย ไปเอาขากล้องไปแหม
มันซ่อน
ตั้งอยู่หันแหม เอ้
โอ้ยละสิถ่ายคลิปกันยากเนาะไอ้เนาะเจ้า
ไม่หายใจว่า เบิ่งไม่เจ้าของให้แม่เอ้ย
เออเกิดบ้านนี่
บุ้ย
เกิดหมู่บ้านนี่รู้แต่ว่าสังขารเขา
คนเราบ่เป็น
สิ่งเพื่อนี้
มาแล้วครับมา
กินนะกันนอนกินรถ
อุ้ย
เนี่ย
สูงแล้วก็สูงไปไหนเลยบอก ตั้งแค่นี่ไหม
วันนี้ดู
เขาขอตัวสั้นแม่แซ่มาตั้งไว้ตะแคร่
บ้าน
โอ้ยใส่ ดอนสุก
อย่าลืมล็อกนะ
บาด ไอ้ จะสีซอยผมพอง
อันนี้ล็อกยัง
ล็อกแล้ว
บันทึกไว้ใช่ไหม
ฮะ เว้ยอันนี้เอาออกก่อน
สีลม
ว่ามันเป็นหมอลำผู้หญิง
เขาผู้หญิงอยู่ในเหตุเนี่ย
มัวแต่ตื่นหรอพี่น้องเอ้ย
ชูใจ วันนี้ หมอลำผู้ชายเรียกบัดนี้
มัวแต่ตื่นหรอ
ฝากไว้ทำดีก่อนครับผมเดี๋ยวติดตามช่องพ่อเราผู้ชมนะครับ
เออลงเลย
เอายาว
ครับมาฟังหมอลำผู้ชายบัดนี้
เอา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  แม่
สูงปะสูงเนาะ
หมอลำแซ่บ
มันยังคือขืนแนวนั้น
ฟันเสยฟันว่า
มาเพิ่นมาเป่าแค้นให้ฟังบ่นะ
คือคิว คือคิวแต่เนี่ย ทำงานนี่ก็ไม่ค่อยแย่
เอาสิ พันมาท่านสิ
คิวกัน
พันที่นี่บอก
บ้าน
โอ้ย เอา โอ้ย
โอ้ย
แปดเก้าแปด
ลาฝนเอ้ย ฝนสิหนีไก่ฟ้า หวนคืนมา อีกรอบไหม
รู้แล้วนะ
ลาเมียป่าผัวนี้ไกล บ่ถิ่มตั้งแต่ผัวลดถิ่มฮอดลูกน้อยสิอ่อยไว้ แม่น บ่ฟัง เศร้าเฮือนตั้ง ได้แต่เส โอ้ยนี่น้อ
ว่างว่างเสีย
ลามาบัดนี้สิเว้าเรื่องบ่ห้างแม่ห้างสองไฟบ่ทันตาย ผัวหักหลายแต่ว่าเมียปันใจให้ใส่สู้ หน้าอดสู้ที่ทนได้นานนั้นไปเมียถามยา พยานรักเกิดมาทิมให้ผัวเป็นผู้เลี้ยงเมียนั้นเป็นผู้ไป ได้แฟนใหม่เป็นพ่อค้าหน้าตาหล่อมีเงินหลาย แสนเสียดายหาทางดึงเมียคืน เมียคืน บ่อาจฝืนสิอดได้
พี่น้องค่ะ ขออนุญาตลงคลิปด้วยค่ะอ่า
นอนตรอมใจอยู่เต็มที่จนปีปลายจังพออยู่
อนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ทำหน้าที่ควบคู่เป็น